จะขึ้นลูก
ถึงแล้วว่าคุณทุกคนนะ ปล่อยตอนนั้นก็แปดสิบแปดสิบคุณประจ๊ะ ชื่อว่า
ไปขึ้นซื่อๆก็ยังจะทอดแล้ว
เอาซิ่งคือเทิงน้ำบ่ไม่ได้
อืม ขึ้นไปเทิงรถแล้ว
กี่อะไรจากโลกเมื่อกี้ศพนึงนะ
สามสิบปลาย
สามสิบไปบ่ฮอดร้อยโลหาเอาวานน่ะเนาะ
เดี๋ยวจะสิแกะให้จับไปเด้อ
เอาวานนี่ก็บ่ฮอดร้อยโลว่ะ
แต่สิรู้ทับแท้
คอยคอยบ่มันบ่ไปไกลดอกเก่งกระตกลงมาแค่นี้แหละ
เออ
ให้ดอกคน
สอบอันนี้นะแม่แต่อันสั้นสามโลเนาะสอบ
คนย่อเขากันใหญ่อยู่
น่ะ
เวียดน้อยอยู่นี่นะ
ร้อย
เดี๋ยวบ่อยากฮอดยังน้อยหนึ่งยังครึ่งหนึ่งอะไรให้ตอนร้อยหนึ่ง
เท่าไหร่
ร้อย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 
โอ้ยกันโลดเลยซ้ำนี่นะ
สามสอบร้อยเลย
สามสอบหนึ่งพันบาท
เนาะหนึ่งพัน
หืม
เออสามสอบหนึ่งพัน
สามสอบ สอบหนึ่งสามร้อยสามสิบห้าบาท
สามสอบพัน
มันสอบบ่เต็มได้ตักตักออก
สามสิบสอบจะใช้หมื่นหนึ่งยังอยู่เนาะ
สอบมันอยากน้อย
เนาะ
สอบมันบ่นักข่อยเห็นเขาสร้างเขาอยู่มันนั่นน่ะเขาย่าข่อยขายน่ะกะมีแต่สามสิบ
สอบน้อย
ท่านสอบดำนะมันใหญ่เลย
สามโล เออเขาผู้ย่าเฮ็ดใหญ่ๆเลยเวียด
ห้อยราคามันลดลง
ถือลงบ่ถือเก่าบ่
ถึกก็บ่ถึกแต่ว่าเงินมันขึ้นอันนี้เด้เขาก็ขายซ้ำเก่า
มันประหยัดต้นทุนเนาะ
อือ
มันประหยัดต้นทุนเขา
ประหยัดได้หนึ่งก็เอาบ่
เอาน้อยหนึงก็เอา <laughs> น้อยลง
ตัวนี้ร้อยปลายเด้ตัวนี้ เอาบ่
ให้มันสั่นลงเลย
เออ
โอ้ถ่าย YouTube บ่ได้นะ
ตัวนี้บ่ฮอด
ถ่ายลงไว้เลยไว้เบิ่งปีหน้า
ตัวนี้บ่ฮอดสามโลร้อย
ถ่ายไว้เบิ่งปีหน้า
อ่ะบ่ฮอดร้อยอ่ะ
บ่ฮอด
เอาคือบ่ฮอดตัวนี้
มันมีสอง
มันน้อยได้สอบน้อย
เก้าสิบหก อืมเรียกว่าบ่อยากฮอดได้สามตัว
ใช้ไปได้ผ้าใบนะ
สอบน้อยสอบใหญ่
เนาะ โลสิบสองบาทได้ โลสิบสองไง เอา
ท้องมาเอา
ปันเราได้มื้อนี่ล่ะ ปันเฉพาะมื้อนี้ได้เลยล่ะ
ว่าเฉพาะมันนี้
เอ้ย
ชั่วโมงนี้อีกบ่แม่
โอ้นี่อีกว่าวิทย์นี่ไปแม่นบ่ได้
นี่เวลานี่บ่
วิทย์นี่ไปแล้วแล้วซาดอีกแล้วบ่ได้อีกแล้ว
บ่ได้
ฟันบ่ทันแล้วบ่
ต้องถ่ายเป็นหลักฐานพยานเมียนเด้อมือนี่นะโลสิบสอง
สอง
เฉพาะแต่มื้อนี้เขาบอกว่าที่
เออเขาจะขายเผาขาย
เฉพาะแต่วันที่สิบนี่
ใช้ผ้าใบนะ
เออ
ให้นุ่มๆนะปะ
รู้ลูกชายออกก่อนแหละ
ฮะ
รู้ว่าลูกชายขี่รถออกก่อน
มันแกนำไปก่อนเลย
ไม่มาเบอร์นะนะไม่
เออ
โอ้ยยังจดอันนี้อย่าพา
แล้วชิจดน้ำเล่าก็ได้ปะ
เราเดี๋ยวได้เบอร์ป่ะ
เอามามาสิหาโทรศัพท์
ศูนย์สามศูนย์เบอร์โทร
เอาแล้วไปกินได้กัน
ซิงอันนั้นอันบ่ได้อันนั้นยิกบ่เข้าแต่ว่า
โอ้ยชิงแข็งคือกัน
ซิงเข้าก็ได้
สิ่งแข็งเหือน
ซิงเข้าก็ได้เข้ากับบริเฮ็ดยัง
ชิงแข็งคือกัน
สามร้อย
เออ เดี๋ยวพี่อ่อนนะ
ว่าซิงอ่อนน่ะบ่ได้
เออบ่ได้
ศูนย์สามศูนย์บ่
เออ
ยังอีก
เก้าเจ็ดแปดเก้า
เก้าเจ็ดแปดเก้าอ้าว
ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หก
คนมันเนี่ยปั้นมือนี่ละคล้ายหน้ารถ
โอ้
เดี๋ยวจะไม่แล้ว
โอ้
ขายคารานโลด
อ่าเนาะ
รอบหนึงมันตกจังโลเคยสั่ง
สามสิบกว่า
สามสิบสามมาเต็มสอบก่อน
สามสิบปลาย
แม่นบ่จางยุ
เก้าเก้าตัวนี้
เก้าเก้าเก้า
เออ เฮ้ยจางยุไป
เดี๋ยวขายโทรหาเลยครับ ขายโทรหาวะ
เดี๋ยวโทรหา
แตก สอบแตกแล้ว วันที่สิบ เดือนสิบเอ็ด ขายเขาได้หกสิบสอบ
เก้าเก้า
สามสอบได้เก้าสิบเก้าตัวนี้
นี่ก็ให้บ่ร้อยฟัง
โอ้มันบ่ฮอดเลยมันพอดีร้อย
<laughs>
มันพอดีเก้าเก้าก็
โอเคพ่อมาเลยเหลือเหลือตัวนี้เอาไว้กินตัวนี้
จะอยากให้ลุกเอื่อย เออ เอื่อยนี่จะอยากให้ลุก ได้ทำแน่
เอาไปกินหาสิบสอบ
โอ้จะมาแดดก็แดดก็ได้ อืมโตมสุ่มมาเหมาะ
ซิงเอามาแปะไว้ถ่ายเด้อ ได้ตนปลายนะเนี่ยตนหกตนเจ็ดเนี่ยพี่จัง ขายไปแล้วหกสิบ หกสิบสอบพอ ผู้จัดการ พายคาย ตัวเลขออกมาสวยงาม
อืม
พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามโลโตนเก่า เกือบหอดสองหมื่น
ตื้มให้เรื่อยซะ สองหมื่น
คันเอามาใส่อีกสอบนึง
<laughs>
เออ
เอามาใส่ตะหนวด
ฮะ
อีกสอบนึง
เดี๋ยวมาใส่
สอบสอบหนึ่งเรือนะ
เลือกให้เราตื้มให้เลย
อ่าบ่เลือกกับป้าให้น้องแล้วจ้ะ
<laughs> มันยังเช้าสักเจ็ดโล
เออแล้วยอมมาใส่ทดสอบ
เออยังเสียเจ็ดเลย
เอามาใส่สอบหนึ่งเติมใช่
หนึ่ง
อืม
พูดเลยแล้วให้หมอเติมให้ร้อยหนึ่งรถ <laughs>
มันบ่ออกเลย
ตอนนั้นสามสิบสามมาใส่อันเช้าเจ็ดมันต้องเหลืออยู่หกเจ็ดโล
ติดมันด้วยบัด ซิ่งบ่ทันเอาลงติ
ยัง
เออเออติดแล้วละติดมาแล้ว
เติมมันไม่ได้สองหมื่นพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาเบิ้งเจ้าบ้าน ยังได้สองหมื่น เห็นได้จากสิได้สองหมื่น
โอ้ตัวนี้นักเลยได้
ฮะ
สามสิบสองปลายน้อยหนึ่ง
สามสิบสอง เออสามสิบสองเครื่องน้อยหนึ่ง เอาเอาขึ้นเลย อืม วัดเท่า เหลือหาโล สองโตนกับหาโล
ลงมาหาเราเนาะบัด
จบไปแล้วงานในปีสองพันสอง เรียบร้อยแล้ว
นี่นี่ได้เท่านี้นี่ ได้เท่านี้
สองพันกับห้ากิโล สองหมื่น
แต่เก่าเฮ็ดหน้าบ่เคยขายเขา
สองหมื่นห้าสิบบาท
เอ่อสอง สองหมื่น
เดี๋ยวนี้เฮ็ดหน้าเป็นละขายมานี่
ผู้จัดการเพิ่นกำลังสิหับเงิน
เอาไว้ก็แจกให้แต่พี่น้องกิน
โย
แจกน้ำนะเฮ็ดได้นะบ่มีเอาเงินกีบนั่นเนาะ
แจกนะ อืม
ตัวนี้เนาะ เอาตัวนี้สองหมื่นห้าสิบอ่ะ ห้าสิบพันหมดได้ฮะ
ใจ
สองหมื่นกับห้าสิบพัน
เอ้ยได้หลายอีก
ปัดเจ้าหัวหน้านับเงิน
เออ
จัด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 เลย เงินขายเขาปีสองพันสอง สองหมื่น
เออนี่เอาเบิ่งเอาเงินขายเขา
โอเคโอเคโอเคจบไปแล้วพี่น้อง ขายไปที่เหียมห้อยเลยพี่น้องเอ้ย จบไปงานปีนี้เนาะ แล้วจะจงไว้กิน แต่ว่าขายเขาปีนี้ สรุปกับสิประตกประมาณอยู่ สองหมื่นพี่น้องหน้าทงนี่ ก็ถือว่า สมควรนะได้ขายเขาเนาะแต่ว่า นาแซงเอาไหมพี่น้องนาแซงเอาไหม นาตัวนี้ก็ถือว่า ต่อทุนไป ฮะ จบพี่น้องการขายข้าวปีนี้ได้โลละสิบบาทสมควรพี่น้องในรอบสิบปีที่บ่เคยมีราคานี่เนาะ อ่ะขอบอกขอบใจหลายๆท่านที่เข้ามารับชม ฝากติดตามคลิปต่อไปพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ไปนำโอเคขอบใจหลายๆ